โอ้ เพราะเนี่ยนะครับอนุโมทนาบุญนะครับไม่เล่งเนอะอายุวันโนสุขังพลังผงกันนานเก้านั่นนี่นะอืมบุญอยู่ด้วยกันนี่มก่อนนี่อืม
ถ้าเป็นแมลงได้สามขาบแล้วนะ
ป้าดเนี่ยกัปตันมักเอ็นดูน้องนะไอ้ดูหลานถึงวันนี้ทำเผื่อหลานเนี่ยเอามีลูกเนาะเนี่ยกะโอ้ขอร้องกินปอไม่เล่งห่อเขาตัวแหมธรรมดาเนาะกูหูเขามันมาแสลมนะ ก็บอกหัวเมื่อบนห้องว่าวันกูวันขี่เออเขาจะวันกูวันขี่เออ
แมลงได้กินแต่ว่าแล้ว
วันใจยทึดนั่นกะแสลมไอ้ฟังคลิปล่ะเออนะอืมนะนี่โอ้อนุโมทนาไปเลขเนอะขอถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อแล้วคือผมยืมแสนเด้อถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ได้เลย
ผมจะมาตั้งตั๋วเนาะเออผมมาตั้งตั๋วอืมอืม ปีได้สิบสองล้านมาคือผมยืมแสนมันก็เลยสิบเอ็ดล้านเก้ากันเหรออืม เออนี่กะเนี่ยเนี่ยน่ะนี่เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มาใส่แล้วเนี่ย
พอแล้ว
ใส่แล้วจะเอาใส่
พอแล้วเหลือเสียดายเนี่ยนี่ขี้พอแล้วเบสบอลตั้มอ่าน สาเหนยแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเป็นของไผ่ขี้พอเนาะหมูรอรับตายหยับหยับหยับมันอ่ะเออ
จบเก่าอ่ะ
พอละจีนโง่ได้ก็เขินเนี่ย
เนี่ยหลายวันแล้วเนาะมันก็ธรรมดาคนเขาเมื่อตึกกินนะเนาะ ทำเพื่ออยู่เนาะอยู่เพื่อกินอืมทำเพื่อกินทำมาหากินอ่ะ
อีกันนะพอละ
เอาใส่ถุงไว้เลยมันผูกแล้วคนเดี๋ยวตัก
เลยก็พักอืมแปลงแดดเดียวเนาะเออจิ้งโง่แดดเดียวไปฮะไปถอดเรามาถอดอ่ะ
ผูกแล้วตัก
โอ้ถ้ามีไฟกินกูบอกเนอะเออจิ้งโง่ถอดแดดเดียวน่ะอืม
ผูกไว้
ตากสมุเลยล้อแดนเจ็บเนี่ยโอ้โหเราแปลงก้ามแต่งได้เจ็บไปเจ็บเงา <laughs> อันสัสลีมัน